วันนี้นะคะท่าดิบนะคะ FC ขอมาเพลงคอยอ้ายกลับฝั่งโขงนะคะ มันจะมี 4 บล็อกนะคะ แต่ละบล็อกนับ 8 นะคะ เราจะหันหลังนะคะ มันจะง่ายต่อการเรียนนะคะ บล็อกที่ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 บล็อกที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 บล็อกที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 บล็อกที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีนี้คุณจะนับต่อเนื่องเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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  นะคะ นับวนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้มีความสุขการเต้นนะคะ